ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับวันนี้ลงมาในพื้นที่พื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะครับน้องยี่อ้อมมาเล่เรื่องการท่องเที่ยวโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยไส้ได้มูเตลูเลยนะ
ค่ะ มูเตลูแหละอืม
เออมาแรงนะครับวัดว่าอารามเนี่ยคนเข้ากันเยอะนะไปบูชงบูชากันนะที่ดอนสักเนี่ยต้องบอกมีศักยภาพนะครับด้านการท่องเที่ยวสูงมีทั้งทะเลมีทั้งด้านเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องศาสนานะวันนี้เรามาปลุกกระแสส่งเสริมการท่องเที่ยวทางศาสนาของตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักนะครับถ้าบอกปากแพรกเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ชินกันแต่ถ้าบอกว่าอยู่บ้านในเห็นคนจะรู้จักกันมากนะครับคุณรู้นะแยกบ้านในดอนสักนะครับวันนี้เราคุยกับท่านนายกปราโมทเพชรรัตน์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกี่ยวประเด็นนี้ครับสวัสดีท่านนายกครับสวัสดีครับ
อืม คุณฮู้มากว่านะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับผมก็เกริ่นไว้เลยว่าวันนี้การท่องเที่ยวสำคัญนะท่านนายกนะ
ค่ะ อืม
ครับผม
ก่อนท่านเองก็ทราบว่ามีการนำเสนอการท่องเที่ยวด้านศาสนาเข้ามา
ครับ
ผันปลื้อบ้างครับเอายิบตัวไหนขึ้นมาครับนี้
ค่ะ
กับการสืบเนื่องมาจาก การจัด กิจกรรมเกี่ยวกับการแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอดอนสัก
อืม
นะครับซึ่งศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของอำเภอดอนสักเนี่ยมันมีหลายมิติไม่ว่าเรื่องท่องเที่ยวทางทะเล
ครับ
นะครับเรื่องท่องเที่ยวทางธรรมชาติแต่สิ่งสำคัญณวันนี้การท่องเที่ยวทางศาสนาวัฒนธรรมเนี่ย ที่ได้ปลุกกระแสโดยท่านพระครูธรรมพระครูไพโรจน์ธรรมรุจิเจ้าอำเภอเจ้าคณะอำเภอดอนสัก นะครับได้จัดสร้างองค์พระ หลวงพ่อทวด
อ่า
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่ง
คือถ้าพอเล่นดอนซักด้านการท่องเที่ยวตัวนี้คนจะนึกถึงองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ในประเทศไทยใน
ครับ
อืม
ประเทศในภาพเนี่ย
ค่ะ
ครับท่าน
โดยท่านเจ้าคณะอำเภอเป็นผู้ที่เริ่มสร้างขึ้นมา
ครับผมครับรวมกับประชาชนในพื้นที่อำเภอดอนสักนะครับได้รวมกันจัดสร้าง
อ่า
อืม
ครับ
หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะครับณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาที่ประชาชนไป
อืม
ท่องเที่ยวเพื่อเป็น เขาเรียกไปสักการะเพื่อเป็นมงคลกับชีวิตนะครับก็
มาร์คมาร์คไม่ใช่นายก
มาครับทุกอาทิตย์นะครับผมเองจะอยู่ในวัดเนี่ยเกือบทุกอาทิตย์ครับไปนั่ง
อืม ค่ะ
อืม
เล่คุณไปเรื่อยกับคุณมาร์ค
อืม
ค่ะอื ม
นะครับซึ่งเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับมาแล้วเสร็จเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อืม
อืม
นะครับหลังจากนั้นก็ไปคิดสร้างที่วัดโคพระอินทร์
ค่ะ อ่า
ในตำบลปากเพรกโต้ครับ
อันนี้หลวงปู่ทวดเนี่ยอยู่ตำบลดอนสักไม่เกี่ยวกับท่านนะของท่านนี่ตำบลปากเพลก
ตำบลดอนสัก ครับ ตำบลปากเพรก
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในโซนเดียวกันไหม
อยู่ในอำเภอดอนสักครับ
อยู่ใกล้ๆกัน
ถึงขับป้มถึงอำเภอดอนสักนี่มันมีแค่สี่ตำบลนะครับสี่ตำบล
อื
อ๋อ
ม
ครับทีนี้ก็เจ้าคณะอำเภอนี่ก็ดูแลวัดในเขตอำเภอดอนสักทางอำเภออยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
อ่า
นะครับแกก็เลยมีความคิดรวมกับเจ้าคณะตำบลนะครับพระครูอินทรัตน์ธรรมรักษ์ นะครับ อินทธรรมรัตน์นะครับที่จะไปจัดสร้างพระพุทธรูปที่วัดโคพระอินทร์นะครับเพื่อ
ค่ะ
อืม
เป็นอีกแห่งหนึ่ง ในการที่จะให้ประชาชนได้เข้าไปสักการะบูชาเพื่อเป็นมงคลชีวิต
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นอยู่เส้นถนนสายสี่ศูนย์หนึ่งสุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะครับ
อืม
วัดเข้าพระอินทร์เนี่ยคือถ้าวัดหลวงปู่ทวดเนี่ยเราต้องเลี้ยวไปทางที่ไปไปดอนซักไปทางไปเกาะมุ้ยนะแต่ว่าถ้าวัดเข้าพระอินทร์เนี่ยคือทางไปนคร
ครับผม ครับผม ทางไปนคร
อ่าผ่านแยกบ้านในเลยพ้นไป
ปรับสามกิโล
ค่ะ
สามกิโล
จากกับจากสามแยกบ้าน
ค่ะ
อ๋อ
ใน
มี
ทีนี้ข้องอ่ะตำบลปากแพรกนี่เป็นพระพุทธรูปปางชนะมารใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า
อ่ะตอนนี้ค่ะรายละเอียดของการสร้างตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนพันธุ์พืชแล้วมั้ง
ขั้นตอนตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่สำคัญก็คือได้กำหนดกิจกรรมสำคัญไว้ในวันที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
อืม
อ๋อ
ซึ่งเป็นเป็นวันวิสาขบูชา
ครับ
กิจกรรมที่สำคัญก็คือจะดำเนินการในเรื่องของการยกเสี้ยนขึ้นองค์พระ
อ๋อ
วันที่ยี่สิบสองนี่เลยอะค่ะ
นะครับวันที่ยี่สิบสองนี้เลยครับ
คือตอนนี้องค์องค์พระสร้างแล้วครับ
ยกเสี้ยนขึ้นองค์พระ สร้างแล้วกับสร้างแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์
ความ
ค่ะ
นะครับ
ความใหญ่เป็นพื้นหน้าตักเป็นพื้น
หน้าตักสิบหกเมตรกับความสูงยี่สิบเก้าเมตร
ก็ใหญ่
นะครับบนอาคารสูงสามเมตร
อ๋ออาการนี้สูงขึ้นมาสามเมตรแล้ว
ครับผม
ค่ะ
องค์พระนี่สูงขึ้นไปอีกสิบเก้า
ครับอีกยี่สิบเก้า
อืม
เอออีกยี่สิบเก้าสูงกว่า
ครับหน้าตักสิบหกเมตรครับ
สูงกว่าองค์หลวงปู่ทวด
สูงว่าครับน่าจะความสูงสูงว่าครับแต่ความแต่ตัว
หน้าตัก
องค์เนี่ยหน้าตักเนี่ยจะจะเขียนว่า
อ่า
อืม
นะครับองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยจะเป็นองค์หลวงปู่ที่ที่ค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์โดยเปอร์เซ็นต์เท่าที่ผมเห็นมา
ครับ
นะครับท่องเที่ยวมามากนะครับแต่ไปเห็นว่าองค์หลวงพ่อทวด
ของดอนซักนะ
ที่ดอนสักเนี่ย จะมีความอิ่มเอิบที่สุดที่เราผมเคยไปมานะ
อืม
ค่ะ
ครับทุกสถานที่
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะเอาทีนี้มาแลกถึงกิจกรรมของเราต่อวันที่ยี่สิบสองค่ะ
จริงๆอ่ะอ่ะ ครับ
จะมีการยกเสี้ยนพระ
ครับ
อ่าแล้วก็มีอะไรเลยมั้งคะ
ทางคณะกรรมการวัดนะครับโดยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเจ้าคณะตำบลและก็เจ้าคณะอำเภอเนี่ยได้มีการประชุมหารือกันว่า
ครับ
เราจะจัดพิธีที่จะยกเสี้ยนขึ้นองค์พระนะครับในการนี้เนี่ยจะมีการทำพิธีบวงสรวง
อืม
นะครับทำพิธีบวงสรวงเพื่อให้ประชาชน นะครับได้เข้ามารวมกิจกรรมนะครับช่วงเช้าเนี่ยจะมีการทอดผ้าป่าเพื่อรายได้ในการที่จะเป็นต้นทุนในการก่อสร้างเพิ่มเติม
ครับ
นะครับและก็ช่วงช่วงช่วงบ่ายเนี่ยเป็นช่วงประมาณเย็นๆนะครับ
อืม
ประมาณสักห้าโมงนะครับจะทำพิธีบวงสรวง
ครับ อืม
นะครับหลังจากนั้นก็ทำพิธียกเสี้ยนขึ้นตั้งบนองค์พระ
ค่ะ
อืม
และจะเป็นเรื่องของพลังมวลชน นะครับคือผู้สูงอายุ
ครับ
อาสาสมัครสาธารณสุข
อืม
นะครับเจ้าหน้าที่เยาวชน
ครับ
นะครับได้รวมกันทำพิธีรำบวงสรวงหน้าลาน หน้าพระ
อ๋อ
หน้า พระพุทธรูป
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งถือว่าเป็นการสร้างความรัก ความสามัคคีของคนทุกช่วงวัย
ครับ
นะครับให้มารวมกิจกรรมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยซ้อมกันไปเป็นเดือนเลยครับ
มีมีภาพมั้งไหมครับมี
อืม
มีมีมีภาพที่
ภาพหรือจะมีภาพนะ
มีภาพที่ซ้อมนะครับมีภาพที่ซ้อม
อ่ามีภาพที่ซองก็มีองค์พระนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
มีนางรำเยอะไหมคะท่าน
เดี๋ยวเราอาจจะได้เล่กันนะ
ตอนนี้ประมาณสักเกือบเกือบสองร้อยนะครับเกือบ
อืม
อ๋อ
เกือบสองร้อยคน
ค่ะ
อ่า
นะครับในกิจกรรมตรงนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปเรื่ององค์พระนะคิดเลยนะครับองค์พระนี่เริ่มสร้างอะไรมามาได้กับท่านนายก
องค์พระลืมสร้างตอกโซ่เข้มเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดโอ้หลายปีแล้วเหมือนกันเนาะ
แต่ว่ากลับไปติดช่วงโควิดจะสักสองสามปี
อ๋อ
ค่ะ
นะครับที่เราหยุดกิจกรรมเลยเพราะว่ามันมันทำอะไรไม่ได้จริงช่วงนั้น
อืม
คือคือต่อไปมันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวมันความพิเศษขององค์พระ ปางชนะมารนี่มันคือบ้างครับนี่ครับความ
ความพิเศษมันเกิดจากความการล่าวค้านกันตั้งแต่อดีตนะครับโดยผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาล่าวว่า
อืม ครับ
โดยเฉพาะตำบลปากแพรกนี่มันเป็นตำบลของคนใหญ่ถิ่นท่าน
อืม
อืม
นะครับคนส่วนใหญ่ในตำบลปากแพรกนี่ประมาณหนึ่งหมื่นว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่ไปเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใหญ่ถิ่นท่านจากนครศรีธรรมราช
ครับ อ๋อ
แล้วโดยพื้นเพบริเวณของบ้านเขาพระอินทร์เทพนั้นเนี่ย คนที่ใหญ่ถิ่นท่านส่วนใหญ่จะย้ายมาจากอำเภอท่าศาลา
ค่ะ
อืม
อำเภอสิชลอำเภอขนม
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งลูกหลานส่วนใหญ่ก็มาจากความศรัทธาความเชื่อ
อืม
นะครับในอดีตเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า ในการก่อสร้างวัดเขาพระอินทร์เนี่ย
ครับ
นะครับเนื่องจากมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปพบพระในถ้ำซึ่งอยู่เยื้องเยืองกับวัดเขาพระอินทร์เป็นเขาพระอินทร์
ค่ะ อืม
คือคือชื่อวัดนี่มาจากชื่อเข้า
ไปพบไปพบองค์รูป ชื่อเขาครับ
ค่ะ
มาจากภูเขาเขาเนี่ยได้ชื่อเขาพระอินทร์ซึ่งเนื่องจากในถ้ำเนี่ยจะมีรูปเหมือนที่เหมือนพระอินทร์
อ๋อ อ๋อ
นะครับถึงทำให้เกิดความรู้สึกว่าตรงเนี้ยตั้งชื่อเป็นวัดเขาพระอินทร์
อืม
อ๋อ
นะครับแล้วไปเป็นบ้านเขาพระอินทร์ด้วย
ค่ะ
ไอ้ไอ้ตัวตัวองค์พระพระอินทร์ยังอยู่ไหมครับปัจจุบัน
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ในอยู่ในถ้ำครับอยู่ในถ้ำตรง
อยู่ที่วัดนี่ครับ ยังอยู่ในถ้ำ
อ๋ออยู่ในถ้ำ
เยืองเยืองข้างบนกับสูงครับ
อ๋อไม่มีใครเอาลงมาได้
ไม่ครับไม่ไม่มีเอาลง
แต่สามารถขึ้นไปแลได้
ได้ขึ้นไปเลยได้แต่ตอนนี้ยังน่าจะขึ้นยากนิด
อื
<laughs> ตรงนี้ขึ้นยากนิด
ม อ๋อ
ค่ะ
และก็ประกอบกับลูกหลานตรงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกหลานของ พ่อท่านพ่ม
อ๋อ
นะครับพ่อท่านพ่มปีสลูที่ย้ายมาวัดเจ้าอาวาสวัดโดนเคยอดีตพ่อพระกีจีชื่อดังของจังหวัดนคร
อืม
นะครับบอกว่าให้ลูกหลานที่ย้ายถิ่นฐานเนี่ยมาอยู่ที่ตำบลปากแพรกเนี่ย ก็ย้ายมาอยู่ที่โคพระอินทร์เนื่องจากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
อืม
นะครับแล้วก็มารวมกันสร้างวัดตรงนี้ขึ้นมา
อืม อืม
นะครับนั่นเป็นเรื่องราวที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เล่าให้ฟังกันตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็มาสร้างวัดโคพระอินทร์ขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
นะครับ
โอ้
อืมมีที่มาที่ไป
เพราะฉะนั้นนี่พอสร้างเสร็จก็กลายเป็นแหล่งความเชื่อความศรัทธาต่อไป
ครับแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของความงมงาย
นั่นแหละค่ะ อ่
อ่าอ่า
นะครับเรา
าค่ะ
เรามีในความคิดรวมกันในเรื่องของการสร้างองค์พระพุทธรูปนะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยคิดจะสร้างครั้งนี้ก็คือที่สร้างเป็นองค์พระอินทร์
อืม
แต่ผมมองว่ามันเป็นความเชื่อที่นอกเหนือจากพุทธศาสนาไปบางส่วน
ค่ะอืม
อ่า
นะครับผมเลยมองว่าท่านจันนั้นเราสร้างพระเป็นพระพุทธรูปปางชนะมาร
ค่ะ
ครับ
นะครับโดยใช้องค์เป็นสีเขียวแทนพระอินทร์นะ
อืม
ค่ะ
ครับเพื่อที่จะให้เป็นสถานที่สักการะบูชา
อ๋อ
ของประชาชนที่เดินทางไปมานะครับ
อืม
อืม
นั่นคือความคิดที่เราร่วมกันคิด
อืม
อืม
โดยทางพระครู เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล
อืม
และประชาชนคณะกรรมการทั้งหมดรวมกันดำเนินการตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ถึงสร้างโดยแรงศรัทธาของประชาชนทั้งหมด
ครับ
ค่ะเมื่อที่บอกว่าตอนนี้ค่ะนักท่องเที่ยวสายมูนี่ก็มีนัดเนี่ยค่ะท่านนายกคะถ้าว่าสถานที่ตรงนี้สร้างแซดค่ะจะส่งผลกับการท่องเที่ยวของปากแพรกดอนซักของเราพันพรือมั้ง
ครับ มากันมาก มันจะเชื่อมโยงกับเรื่องของการท่องเที่ยวทางทางสายมูเตลูที่โบกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
คนส่วนใหญ่ณวันนี้ในความศรัทธาความเชื่อส่วนใหญ่นะครับโดย ที่วัดไอ้เก้ย
อืมครับ
นะครับคือวัด
อืม
ก็ก็ไม่ไกลกันนะสีชนนะ
เจดีย์ ห่างกันประมาณสี่สิบกิโล
ค่ะ
สี่สิบกิโลวัดเจดีย์อ่า
กับซึ่งซึ่งวัดโคพระอินทร์เนี่ยอยู่จุดกลางกึ่งกลาง
อ่า
ระหว่าง วัดเจดีย์คือวัดไอ้เก้ย
ครับ
ค่ะ
กับวัดสิงห์โคนดอนสักวัดหลวงพ่อทวดองค์เย้ย
องค์เย้ยอ๋อวัดวัดเราอยู่ตรงกลางเลย
กับ กับอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นเส้นทางผ่านอยู่แล้วโดย
ค่ะ
คือถ้า
อืม
ธรรมชาติ
ไปเที่ยวนี่คือได้ทั้งสองวัดเลย
ได้ทั้งสองวัดครับอาจจะและสามวัดเลยครับ
อ๋อสามวัดเลยเลย ไปวัดหลวงพ่อจ้อยก็ได้นะ
วัดหลวงพ่อจอยได้ครับต่อจากวัดสิงห์โคนก็เดินทางไปวัดหลวงพ่อจอยได้เลย
วัดหลวงพ่อจ้อยเลยเข้าไปเที่ยวขนม
อืม
เขาไปเที่ยวที่อาจจะไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวของทางธรรมชาติทางทะเลก็คือกอเรส
เข้าไปเที่ยวหนังกำ
ค่ะ
อืม
ของอำเภอดอนสัก
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเกาะเล็กๆที่มีประชากรอาศัยอยู่กอเรสนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนก็นิยมไป
อืม อืม
นะครับนั่นคือท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นดอนสักเนี่ยยังมีเรื่องท่องเที่ยวมากมาย
ค่ะ
อ๋อแต่
นะครับทางศาสนาทางธรรมชาติก็มี
แต่สายมัวจะไปอะไรเกาะนุยที่มีน้ำทะเลจืด
อืม
ถูกกับกอนุย
เออนี่วนได้รอบ
อืม
กับผมครับ
เลยนะ
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วพอจะกลับสุราษฎร์มาแวะ
ได้กับ
ไหว้ ที่วัดโคกพระอินทร์
กับผม
ค่ะ
อ๋อเป็นวงกลมเลยนะครับตรงนี้
เป็นวงกลมเลยครับเส้นทางการท่องเที่ยวทางศาสนาและการท่องเที่ยวทางธรรมชาติด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้เราท่านพี่หนึ่งวันที่หยิบซ่องนี่ที่มีการหยอกเส้นนี่คือถือว่าเซ็ตสมบูรณ์เลยไหมคะหรือว่า
อืม
ยังไม่ไม่สมบูรณ์กับเพียงแต่ว่าเราจะมีความการการก่อสร้างเนี่ยเมื่อเรายกเสี้ยนขึ้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของการตกแต่งเลย
อ๋อ
อืม
อ๋อเก็บเก็บรายละเอียดใช่ไหม
เป็นเรื่องของการตกแต่งทางเก็บรายละเอียดทางอาคารเล็กๆอาคาร อะไรต่างๆนะครับในองค์ตัวองค์พระองค์เขตทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่ความสมบูรณ์ในวันข้างหน้า
ครับ อืม
อืม
นะครับไม่ไม่ได้เป็นเรื่องของการการว่าเสร็จสมบูรณ์
ค่ะ
ครับ
แต่ยกเสี้ยนเนี่ยมันเป็นเราถือว่าเป็นส่วนสำคัญของงาน
อืม
นะครับการยกเสี้ยนขึ้นองค์พระเนี่ยมันเป็นงานเยอะพอสมควร
ค่ะ
ครับ
นะครับเราเลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาไม่มีการจัดมหรสพ นะครับเป็นการสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาอย่างเดียวว่าสร้างให้คนได้เห็นวันนี้คือพิธีกรรมทางศาสนาที่เราทำโดยความเคารพและศรัทธา
อืม อืม
นะครับ
ครับท่านนายกครับกว่าจะสร้างองค์ขึ้นมาได้ขนาดนี้ผู้มีจิตศรัทธาได้รวมบุญกันมาขนาดไหนครับนี่ รวยช่วยกัน
การตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงทุกเจ็ดปีตอนนี้ครับผมว่าจ่ายทุนไปไป หลายล้านเลย
โอ้
ค่ะ
เราคาดว่าจ่ายทุนทั้งหมดเนี่ยในการก่อสร้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณราวสามสิบล้าน
โอ้โห
นะครับสามสิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังต้องพึ่งแรงศรัทธาเพราะเราต้องยอมรับว่าศาสนาสถานเนี่ย
อ่า ครับ
นะครับศาสนาสถานหรือวัดเนี่ย นะครับต้องเกิดจากศรัทธา
ค่ะ
อืม
เกิดจากงบประมาณไม่ได้
อืม
เพราะถ้าเกิดจากงบประมาณจากภาครัฐต่อไปมันจะกลายเป็นอนุสาวรีย์เมื่อคนไม่เข้า
อืม ค่ะ
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดจากศรัทธามันจะยังยืนและยาวนานไปอย่างลูกหลานในอนาคต
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จำเป็นครับ
ครับ วันนี้ก็อยากให้ท่านได้เชิญชวนและผู้ที่สนใจนะครับที่จะร่วมบุญในการสร้างนะครับพระพุทธรูปปางชนะมารของวัดเข้าพระอินทร์แล้วก็สีเขียวด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม
นะครับไปครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับผมก็ขออนุญาตนะครับฝากกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการนะครับว่าทางวัดโคพระอินทร์ นะครับซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่สี่ตำบลปากเพรกอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาแห่งใหม่นะครับที่จะให้พวกท่านได้ไปสักการะบูชา
อืม
นะครับเพื่อเป็นมงคลกับชีวิตในชีวิตในวันข้างหน้า
ครับ
นะครับก็ถือว่าวันนี้ผมเองก็ขอขอบคุณนะครับทาง
อืม
ช่องสิบเอ็ดนะครับที่ให้โอกาสได้มาประชาสัมพันธ์
ครับ อืม
นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูง นะครับก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับรวมกัน ในการสร้างพระนะครับเพราะผมเชื่อว่าการทำบุญครั้งใหญ่คือการสร้างพระเนี่ยคือเป็นการบุญใหญ่ครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับพระท่านมีจิตศรัทธาก็ไปรวมทำบุญกับทางวัดโคประอินได้ นะครับ โดยตรงนะครับโดยตรงทางวัดนะครับถึงอยู่ติดถนนสายสี่ศูนย์หนึ่งสุราษฎร์นครศรีธรรมราชห่างจากตัวเมืองสุราษฎร์เนี่ยประมาณ ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลนะครับนะ
ค่ะ
ห้าสิบกิโลนะครับเดินทางง่ายนะครับเดินทางง่ายท่านจะไปวัดเจดีย์ไปวัดเคยนะครับ
อ่ะ
ค่ะ
ไปวัดโคพระอินทร์รวมบุญรวมกุศลสร้างพระขึ้นมาสัก หนึ่ง
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งนะครับเป็นมงคลกับชีวิตครับ
อ่าครับผม
ยี่สิบสองนี่ก็ไปร่วมงานกันได้
ยี่สิบสองถ้าเคยมีเวลานะครับ
ค่ะ
ก็ไปรวมกันนะ
เรากิจกรรมจะเริ่มยกพิธี ยกเสี้ยนขึ้นองค์เนี่ยเวลาห้าโมงเย็นครับเพื่อ
ค่ะ
อืม
ต้องการให้นางรำด้วยแหละครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากมีการยกเสี้ยน รับบวงสรวงเสร็จ นะครับเนื่องจากเป็นวันวิสาขะประชาชนทั้งหมดจะเดินเวียนเทียนรอบองค์พระนะ
อืมค่ะ
อืม
ครับเพื่อสร้าง ให้คนลูกหลานได้เรียนรู้ในเรื่องของ วันสำคัญทางศาสนาด้วยครับ
ค่ะ
ครับผมเอาวันนี้เล่นข่าวเจ้าใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านปราโมทเพชรรัตน์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีในเกียรติทางรายการครับขอบคุณมากครับท่านนายกครับ
ขอบ